วยครับผมโอ้ยจะได้คือพันป่าว่าสั่น อุ๊บโดน มาแล้วอุ้ยหลุดเลย อุ้ยเขาต่อไม่ครับ เอาเฮ้ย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  อ๋อ อ่า ตัวมันมันเหล่นคือรถแบบ อ๋อ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแห้งครับ สวัสดีครับผมสวัสดี พี่น้องปองปายทุกคนครับวันนี้วันที่
หนึ่งเดือน
วันที่หนึ่งเดือนสิงหานะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาลงเรือตกปรากฏยังเว้นคือเก่าครับพี่น้อง แม่น้ำปลาจีนคือเก่า มากับตุตะสาวนราคือเก่าครับแล้วก็ นาเน่ง หมอเสงนะครับ คนที่เคยลงน้ำมือคลิปที่แล้ว
แต่ว่ามาคนละลำ
แต่มาคนละลำเหมือนมาสองลำก็มากับอ่า เพิ่นไปกับเรือครับนารัตนะ นารัต ก็มาลุ้นกันครับผม ว่าสิหมานบ่ครับผม น้ำก็ขึ้นไหลครับผมน้ำแม่น้ำปลาจีน รู้สึกว่าเริ่มขึ้นไหลแล้ว บัวปลาที่ ไหลคือ น้ำบ่ นะครับก็ไหลลงเงือไปแล้วลง ลงปล่อยแล้วเลยครับตอนนี้กำลัง รอครับผมรอ รอปลาเข้าชาร์จนะครับ มันนี่สิมันคือเหมือนบ่ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นติดตามกันครับผม เอาละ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 เอาอุ๊บอุ้ย บ่โดนพี่น้องบ่โดนบ่โดน เออ มีตอดครับมีตอด ตอดรู้สึกว่าแห้งอยู่แต่ว่า มันบ่ติด เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ รอสักครู่รอสักครู่ รอสักครู่เมื่อกี้มีตอดแต่ฝั่งนี้นะ รอก่อน รอก่อนนะจ๊ะให้เพิ่งไปนะจ๊ะ จะมีปฏิกิริยาครับผม ตัวตอบ ว่าไงนี่ วัดปติด เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไปใส่ละ หวานคือ มี ตอดอยู่
ไม่หยอก
มาหยอกมาแยกอยู่หันนี่ โดนหลอกพี่น้อง กดบ่ทัน เอามาแล้วครับผมปรากฏตัวแรกครับ ของ มือนี้ นะครับผมตอนนี้เวลา ตัวใดละหาโมงเสาร์มั้งครับเนี่ยสิบเอ็ดโมง น่าจะประมาณนี้แหละครับ เมืองจาก ความร้อนแล้ว เอาจัดมาครับผมหนึ่งแต้มครับผมแต้มแรกแข่งมันครับ จัดไปตัวน้อยๆปลาไฟครับผม นัดลุ้นกันต่อครับ ตัวตัดโดนแล้ว โอ้ใส่สวยครับผมโอ้โหจะได้คือพันปากว่าท่านตะกัว โอ้ยมาแล้วครับเนี่ยก็กองมาพูดครับผม จัดไปครับอุ้ยขี่บัวแทงลืงครับผมน่าจะเป็นใครระวังระวังระวัง โอ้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 มาแห้งเถอะว่าหัวเรือ ครับเถอะว่า นี่
หมายมันคือกับอยู่เมื่อวานเองนะ
อืม ก็มันคนละแบบกันเนาะหมาย มาครับสองแต้มครับผมสองคนคนละแต้มหมายนี่ลุ้นกันต่อครับ มาแล้วมาแล้ววิบวับสาวมัธยม มัธยมมัธยม
ไม่
มาเองแล้วครับผมหมายนี่ขยับไปเรื่อยๆครับ มองได้สวยเสียบ จัดไป เดี๋ยวก็กลัว
จะชอบซื้อ
ไม่ได้หรอกเราสไตล์เราต้องเสียงดังไว้ก่อนไง มา เปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ช่วงนี้แดดกำลังร้อนเลย <laughs> น่าจะเที่ยงแล้วล่ะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เวลาเขามีหลายชั่วโมง ตกใจเย็น อะไรตัวบางอันเนี่ยไปไหนล่ะ จะมาอีกไหม เฮ้ยอุ๊บโดนมาแล้วเอา ตัวไหนมั้ง เฮ้ย สวิงใส่ใส่บอสวิง โอ้ได้สวย มาแล้วครับตัวตายครับผม บาดอีกแล้วทองไข่หนึ่งครับไข่เต็มท้องครับไม่ต้องห่วง ปลานานี่ ไข่เต็มท้องแน่นอน
ตัวขาวนะไม่ใช่ปลากดเหลืองนะปลากดขาว
อืม ตัวขาว ตามสีน้ำ นะน้ำขุ่นดีๆครับ ฮึบเอาโดนโดนครับ ตัวใหญ่บ่ ใส่แว่นใส่แว่น มาอีกหนึ่งแต้มครับผม เมื่อขันเกิด ปลาหลากไม่
เอสเดน
เอสเดนครับผมไม่พิเศษไปอลาดเป็นไม่ เป็นน้ำมาละเลย จานที่จม หมดเป็นยังครับเดี๋ยว หาใหม่ไหม เขามีอาวุธอยู่
ตามไปแล้วจมหาย
อืม โอ้อย่างนอกบ้านนี้มากินกระตอกแตกอยู่เนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหอใส่ปุ๊ อือ โอ้หมาในสังกวาดเนาะ กินดีสังกวาดเนี่ย อยู่ในป่าป่ะ อึบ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 นั่นโดดอีกแล้ว โอ้ปรากฏอีกแล้ว ยังวะเขาก็หมานปรากฏแต่ว่า อืมยุงมากินตอนเว้นนะ ก็หมานปรากฏแล้วห้องหมานตะตังกวัด เอาเดี๋ยวเอาตัวยังไง เดี๋ยวเราเอาตัวใหญ่ๆแล้วกัน เฮ้ย รุดอีกแล้ว เฮ้ยมาธรรมดามาธรรมดาไปทั้งบน เรือลำบนบุกเวกบุกวากแล้ว มาธรรมดาแล้ว เอาแล้ว
อันนู้น
มาแล้วครับ โอ้หมายยังมากสิ โอ้ใส่สวยครับผม ใส่สวยใส่สวยอยู่ ปรากฏปรากฏนั่นแน่ หลังจาก เงียบไปประมาณ ครึ่งชั่วโมง หมายว่าค่อยเวิร์กไปได้ทั้งนี่ครับเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ใส่สวยไงกูนี่
คู่มันหรือเปล่า โอ้ยใหญ่กว่าอีก
สวยอีกครับผม มาต้องหมายจังสี่นะเดี๋ยวเวิร์ก ไป
เมื่อกี้แขนพลิก
อืมดีบ่แขนหัก
มันหนัก
เอามาต้องเขามาเรื่อยๆในเถาะอืมดินปั๊บปั๊บตกน้ำตาม
ว่าเด่น ใครใหญ่กว่า
อืม นั่นเอาแต่ไอ้กระโปรงนี่ก็ได้
อู้เชือกใหญ่เลย
กระโปรง กระโปรงนี่คุ้มเครื่อง
เครื่อง
โอ้ กระป๋องฟงดงพี่น้อง มาแล้วครับผมมาม มามบ่าวพูนมาแล้วจะเอ้ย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 
อุ้ยรุดบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลุดบ่
อุ้ยรุด
หลุดบ่หลุด
รุด
โอ้ย
ไปติดยาก
ยังบ่เก็บยังบ่เจ็บ ยังบ่โดนยังบ่โดน ยังไม่โดนยังไม่โดน
มีไซส์นะเนี่ย
เออ มีในป่าโมเดลมันในตอนี่ มันอยู่ในตอ โอ้ปากเหนียวขนาดวะบ่ออกเลย สิมาอีกบ่ตัวนี้
ค่อยๆโน้มไปเลยอะ
สิมาอีกไหม กินม่ามนะผมม่ามเฮ็ดหมู่ว่านนี่พี่น้อง ยังสดสดแดงๆอยู่เลย ย้อนไปหลายไม้แล้ววะหัวกระไดตัว ลากไปหลายเทียอยู่
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปยัง ตัวใหม่บ่
แล้วก็
ถ้ากด เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วตุ๊กตาเอาแล้วเห็นบ่จอแบบนี้มันต้องติดจวด ค่อยๆดึงนะจ๊ะ อย่าใจร้อน เป็นไหนอยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่ ขึ้นก่อน ตัวแค่ไหนจ๊ะ อยู่บ่อยู่บ่
รุด
นาน เบิด
มันเกาะยาข้างล่างมีแต่แบบเนี้ย
จอย อืมจะได้
ดูดิ แม่ดูดิ ออกมา
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วตัวนี้
ออกมา
ลากโดนแล้ว
ออกมา ไซส์แฮนด์รถ ได้ไหมไหน
ปลาไฟปลาไฟ
เนี่ยมันลากกี่ทีแล้วเนี่ย บอกแล้วว่ามันลากสวยอยู่นะ
ลากตัวจะวัดไม่ติด
มันสลัด
เออ เออ ปรากฏใส่หน่อย โอ้คำเด้เนี่ย ปลากระไดคือกินบ่ค่อยจัด
น้ำมัน
น้ำมัน เยอะบ่ คืออืดแต่ ใช่แล้ว มือนี้บ่ท่านได้พอตัวใหญ่ๆเลย มันตัวหน่อย อืม ตัวหน่อยก็เอา พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้ม หลอกลันหลอกลันแล้ว
อยู่นี่
หลอกลันแล้ว
เอามาให้ยังตัวน้อยปล่อยมันไปตัวน้อย
อหย่างวะ โอ้ยปล่อยแล้ว ลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงกระทางไปแล้ว มา มา โอ้ยงวยมางวยมา โอ้พอได้ตักอยู่สวิงได้ตักแล้วล่ะ
อืม
อืม
ปล่อยตัวน้อยเอาตัวใหญ่
เฮ้ย โอ้หาขวงเอ้ย ปุ่นนะไปเซ็ตเขาซ้ำ ได้ขึ้นมา เมื่อไหร่ตัวทำดีก่อยมันไม่ปากกันแง่ไงกลัวอยู่ อย่างวะ วันนี้เขาก็มาอีกแล้ว อืมเอา มาไหมมาไหม
จะต้มแล้ว
หลอกยังบลัน
ก็ยังมี
หลอกบลันหลอกบลัน
เอาไปต้มไม่ใช่เหรอ
หลอกบลัน ต้องให้มันลันได้ไหมว่าก็ได้ นะ คือว่าเป็น ตัวใหญ่ นี่หลอกบลันอ๋อตัวใครกันยังดี อืม สะสมเต็ม ว่าเราตัวจะมาเล่นน้ำระบบ อ๋อขึ้นมา นี่บอกแล้วว่า ไอ้ อย่าลากเล่นๆว่าจะลากเล็กหน่อยหนึ่งสัตว์เลยแล้วสมหนางวะว่างประท่านแบบนี้ วางเหยื่อไม่ทันสวนสวนตัว
ตักเข้าปากเต็มเต็ม
ลักสิวัดว่างก็ลักสิวัดว่าง บัดนี้หยิบสัตว์เลย เต็มเต็มบ่ <laughs> อืม ทวงเหย้าว่างเว้ยเลยสั่นๆนะ อืม อย่าจื้อ โอ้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  มาปุ๊บไปได้ปุ๊บเลย ไปไหนล่ะ <laughs> หลอกลั่นหลอกลั่น หลอกลั่นแล้ว มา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 
ลงไปก็เอาเลยเนาะ
อืม ก็ไม่ได้เปิดพี่น้อง
ไปใส่ต้มแล้ว
มา เออ โอ้โอ้โอ้น้ำมันแห้ง อึ๊บอืมสิได้ไหมคำเหรอ โอ้มาหันเขาคือมางัดปะ เขาเรียนผ่านมาหันเนี่ย ตรงมีโตเหมือนมีผู้ใดเขานะ จัดไปอีกนึงแต้มไม่น้อง ใส่ไงขิมมาหน่อยนึง แปดตัวโลเนี่ย
โอ้
<laughs> สองตัวโลสองตัวโล
สามตัวโล
คลิปนะคลิป
เออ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 
ยังยัง ปลายังสวัสดิ์วะ นี่ หลอกลันอยู่หลอกลันอยู่ลันเพราะยังตัวบอกใครไงดอกแต่ว่าน้ำมันแห้ง
น้ำแห้ง
<laughs> น้ำมันแห้งเอาตัวนี้มีใครครับผม หวานเจี๊ยบ อ๋อได้คู่กันล่ะ ว่างันเนี่ย ไม่ได้เห็นตอนมันหลากมันลัน เพราะว่า กดบ่ทัน
มันก็ลงไปมันก็เอาเลยนะ
อืมลงไปก็เอาหลวด จัดไปครับหนึ่งแต้ม คำแล้วเริ่มมาหากินแล้ว อู้ มีครัวมีครูปะ หรือมีคู่มา นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่หรอก โอ้ใช้ได้แจ๋ว หวานเจี๊ยบ
คือนะเว้ยแบบนี้
เออ เดี๋ยวลงไปกินเลยมัน นี่นะนะ คำเรากระได ไม่วิเศษกลับไปอำลาไปแล้ว วัดป่าใหม่วิเศษร้อยนี้เลย มา
ทำหน้าที่แบบ
เก็บ ฮึดอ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 ึดนี่อึดอึดอึดนั่นพี่น้องโดนอีกแล้ว
ทำหน้าที่แบบเหนื่อยเยอะเกินไปแบบกูไปดีกว่า
โดนอีกแล้ว นี่เอาตัวไม่ใช่กับปลากดครับผม ใส่นี่แหละใส่ แป้งขายง่าย สำหรับพ่อค้าไม่ขาย ผู้บริโภค บ่ค่อยมาตัวใหญ่ อืม แต้มครับผม คำมาเจ็บแต้ม สี่โมงห้าโมงแล้วมั้งเนี่ย นี่สนิทบ่
อืม
อุ๊บอีกแล้วพี่น้องต่อเนื่องเลยเอา
นี่
เอา มามามา ต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่องเลยนั่น
กี่ตัวแล้วพี่
นะ
เดี๋ยวดู
พี่สามแล้วนะ
ไม่เราเนี่ย
อะไรนะ
ตรงเนี้ยหมายเนี่ยกี่ตัว
ตรงเนี้ย
อืม
ก็นี่ไง
สี่เหรอ
ก็พี่ได้สาม
ก็นั่นแหละที่ถามว่ากี่ตัวแล้วก็
ก็สี่ไง อ่าก็พี่ได้สามน้องได้กี่ตัวล่ะจ้ะ เออ หมาครับปุ๊น้อง ปองเดียว มันสี่ได้ไม่น่าตกป่า คำมาให้มัน เล็งกินเล็งกินหล่น น่าจะเป็นการตกป่า มาพี่น้องคำแล้วครับผม มาดูไทยครับ
ห้าโมงกว่าแล้ว
นี่ มองขึ้นครับผม เป็นไม้ดูไทย ไปแล้วเพื่อน
ใกล้ๆที่จอดรถเลยจ้า
อืม ปลากะอุ้ย
อืม
ปลากะบ่ค่อยมาครับมื้อนี้ น้ำไหล
โอ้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 ก็
โอ้ตำ น้ำไหลครับผม
บ่เอาแล้วเว้ย
ปลาเลยบ่ค่อยกินปันใด
เข้าบ่ตกเหรอ
อืม จังบ่บักสัง อืม ให้เขาขึ้นเรือก่อน
ถึงจะไม่กินแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะแต่ก็ยังไม่ขาด
อืม
ไม่ขาดกิโลพี่ประมาณ
ประมาณสาม
อู้เลย
สามสี่โลนี่แหละ
เลยสามโล
นี่นะหมุนเข้าไปยังไง <laughs> เอาไม้ทุกทายครับผมปลากับว่าค่อยกินปลาได้ครับวันนี้
น้ำเยอะ
มาหลายก็เก่าครับ อึบอึบ แล้วก็ที่ขึ้นเลยเพราะว่ามองขึ้นมูนี้นะครับผมเนี่ย อืม มองเรือลง ในร่องมองไม้ดูไทยมันจะเป็นจะได
เอาขึ้นแล้วพี่ เกี่ยวมาแล้ว ดูผลงานเลย สรุปผลงานเลย
อืมเสียงอย่างนั้นคือตดแต่ แปดรถ
ไม่ตดหรอ
บ่แมน อันตดมันต้องสะเทือน ต้องเลือเลย เอาก่อนสุดท้ายครับผม ได้บ่ได้รู้เรื่อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บโอ้ยปลาหน่อยมันว่าง ปลาหน่อยมันกินแล้วมัน มันคือปลากด ปลาแนวอื่น โอ้เอาไปลากไปแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นลำลายกันนะมึงนี่
นี่ยังเหรอ
นี่นะ นกหรือยัง
เอาแค่ทั้งเหรอ
เบิ่งแล้วคือจะบ่กิน
ฉันพอแล้วนะ ฉันเก็บแล้ว
บ่กินก็สิเลย จวดครับผม กลับบ้าน มันอยู่ขึ้นบ้านไปเนาะผมเลื่อนลำหนึ่งขึ้นไปแล้ว บอกแล้วก็ไปพี่น้อง
เบิ่งผลงานดู
เดี๋ยวเบิ่งผลงานด้วยห้องจะได้พอดหาโลบ่ เดี๋ยวไปสั่งให้เบิ่งอยู่บ้านพี่น้อง
นี่
ผลงาน นี่ครับผม เอา นี่ครับ ผลงานครับผมนี่
นี่มันก็ไม่เล็กนะแต่มัน
อืมก็ใส่สองสองตัวโลครับผมประมาณนี้สองตัวโลสามตัวโล
คือไม่ มันไม่มีไซส์โล
ครับพอได้ต้มนะครับถึงว่าผลงานมื้อนี้อาจจะบ่ค่อย ปังปานใดนะครับ
ไม่หนาตา
ครับผมแต่ก็ได้พอกินอยู่พี่น้องกับเหยื่อไข่ครับปลาพูนไพศาล นะครับเหยื่อตุตาสารลาครับผมจัดไปครับผม แต่รายการเดี๋ยวไปเบิ่งผลงาน ลำหนึ่งครับที่จะ หน่อยลายปานใด ไปครับผม เนี่ยสรุปยอดของแต่ละอาจารย์ อันนี้คนพ่อกำกาครับผมของพวกนี่เปิดเต็มหลอดเลยเนี่ย
เต็ม
อือ พอได้อยู่นี่ โอ้พอได้พอได้ต้มพอได้ต้ม
พอกำกาคือว่าละ
อืม อันนี้ของนารัตครับผม โอ้โหคนกันไม่ธรรมดาคนเดียวนี่
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
อืมคนเดียวได้หลายครับผมอันนี้เขามาพูดครับผมอ่ารีวิวไปแล้วล่ะ นะครับก็ พอได้ต้มกันอยู่ครับผม แต่ละท่าน เนาะ
ลงกลางวันเอาอะไรมาก
อืม
อายุมันว่า
ขาลงกันขึ้นลงขึ้นขึ้นดีเขาดีอยู่ ยุ่ง
ยุ่ง
ครับผมเอาผมรับคลิปนี้สรุปเลยยอด ในคนละ
พอได้ต้มละ
คนละต้มกันอยู่ครับผม จากโลบุหูเดี๋ยวไปสั่งกันเอาเองอยู่บ้านครับผมสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ